คุณแม่หมีแพนด้าน่ารักไหมคะ
น่ารัก
แล้วถ้าเป็นหมาแพนดี้ไม่ใช่สิหมาแพนด้า
<laughs> หมาแพนดี้ก็มีแพนด้าถูกแล้ว
หมาแพนด้านะคะ
เออเอา
เรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นที่ประเทศไทยนะแต่ว่าทางสวนสัตว์ไท่โจวในมณฑลเจียงซูประเทศจีนเขาเปิดตัวน้องหมาแพนด้าหรือถ้าภาษาสุภาพนิดนึงน้องสุนัขแพนด้าเนี่ยแหละค่ะ2ตัวด้วยกันนะคะในช่วงวันหยุดแรงงานที่ผ่านมาเจตนาก็เพื่อที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวนะคะให้มาเที่ยวสวนสัตว์เยอะๆแต่เหตุผลของการนำน้องหมามาย้อมสีเป็นหมีแพนด้าเนี่ยเป็นน้องหมาสุนัขพันธุ์เชาๆนะคะ2ตัวคือตามรายงานของสื่อจีนเนี่ยเขาบอกว่าทางสวนสัตว์เองมีการโปรโมทเลยนะคะในเรื่องของการท่องเที่ยวช่วงวันหยุดยาววันแรงงานของจีนบอกว่าเนี่ยมาเที่ยวกันนะมาเที่ยวเนี่ยที่เนี่ยมีหมาแพนด้านะ
เออ อืม อืม
หมาแพนด้าคืออะไรหลายคนสงสัยก็ตามไปดูกันแต่ว่าในกลุ่มของผู้ที่รักสัตว์เขาก็มีคำถามเกิดขึ้นคุณแม่
อืม ค่ะ
ว่าการที่ต้องเอาหมามาย้อมสีเป็นหมีแพนด้าขนาดนี้มันจะเข้าข่ายทารุณกรรมไหมแล้วสีที่ย้อมน้องหมาเนี่ยจะเป็นอันตรายหรือเปล่านะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางด้านของสัตวแพทย์นะคะมิสเตอร์ชี่เขาก็
อืม อืม
ตอบละค่ะคำถามบอกว่ามันก็มีความเสี่ยงนะคะเรื่องของการย้อมสีขนสัตว์มันก็คล้ายๆกับสีผมของคนเราถ้าหากว่ามันเป็นสีที่มีคุณภาพก็อาจจะไม่อันตรายแต่ว่าตราบใดที่สัตว์เลี้ยงเนี่ยระหว่างที่เลี้ยงที่เขาย้อมมาแล้วเขาไม่ไปเลียตัวไม่ไรสารเคมีก็อาจจะเข้าร่างกายไม่เยอะแต่ถ้าเขาเลียตัวหรือว่าเขามีบาดแผลมันก็สุ่มเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายกับเขาได้แต่สวนสัตว์เขาบอกแบบนี้ว่าเขาจำเป็นต้องทำสวนสัตว์แห่งนี้มีสัตว์หลายชนิดแต่เป็นชนิดหนึ่งที่เขาไม่มีคือหมีแพนด้าฉะนั้นการที่เขาตัดสินใจทำแบบนี้ก็เพื่อที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวสวนสัตว์เขาเท่านั้นเอง
อืม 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 อื
นะคะ
ม